ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับ ก็วันนี้มีคนแนะนำให้ผมมาเล่น The Bite เป็นเซตโทเทมนะครับ ก็คือจะมี perk กระทืบบูนแล้วก็จุดโทเทม แล้วก็มี perk ล็อกไม้แล้วก็เป็นperk ของเล่นนะครับ ก็คือกระทืบบูนเนี่ยเรากระทืบ บูนปุ๊บเราก็จะจุดโทเทมได้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ส่วน add-on ก็เอามาเป็น7พุ่ง combo กับแบะแหวนนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า combo นี้ค่อนข้างที่จะโกงและเกรียนมากเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าผมเป็นเซอร์ก็คงจะจุกยากอยู่ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยแล้วกันครับ เสียงอาจจะขึ้นจมูกหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะเล่นเออๆนิดนึง พอดีไม่ได้เล่นเกมมา10 วันครับ พอดีเป็นหวัด แล้วก็ส่งคอมซ่อมด้วยครับ อันนี้คือ First Impression นะ การเล่นคิลเลอร์ในรอบ10 กว่าวัน กันไม้ไปก่อน โดด เฮ้ย ทำไมมันนิ่งจังอะ ผมไม่เล่นเกมหลายวันหรือว่ามันเซอร์มันเก่งวะ ผมไล่เอ๋อปะ ผมตีล้มเลยแล้วกันตรงนี้เขาอยู่เยอะอะ จังหวะเกมแบบเนี้ยคือไล่ให้ล้มก่อนก็ได้ ฮึบ โอเคครับ ล้ม2มีคนบูน1เหรอ ผมเห็นนะ เฮ้ย มันติดอะเมื่อกี้ แต่ถึงพุ่งไปก็โดน ไม้อยู่ดี ผมอุ้มก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ไม้แล้วกัน ไปไหนอะ อ้อมมาเหรอ ไม่ทัน คิดช้าไปจังหวะหนึ่ง โอเค เฮ้ย ตายยากเหรอ สวยจัง มันเป็นเน็ตออนแหวนนะ มันพุ่งมันอยู่แล้ว เราแบบว่าไล่ล้มก่อนเลยก็ได้ อึ๊บ โอ้โห หน้าบัฟอีกทีนึง แต่ว่ากีตายยากไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ฮึบ โอ้โห ทำไมไล่เอ๋อจัง นี่คือผลจากการไม่เล่นเกมประมาณ10 กว่าวันสินะ โอ้ยบัมเลยนักหนา ปล่อยก่อนแล้วกัน เอาจริงคนนี้เขาก็นิ่งอยู่นะ ผมว่าผมต้องเคลียร์ไม้นี้วะ วิ่งฉีกไปเลยเหรอ โอ้ยคนนี้ตึงนะเนี่ย จะทำเป็นเล่น ผมเอาคนนี้ล้มก่อนละกันเขาจะมารอฉายไฟอ่ะผมมีแหวนด้วย อย่างงี้เข้าทางเราอยู่ โอ้โหลุยหน้าพุ่งชนก่อน รีเฟกแม่งหายหมดแล้ว ปึ๊บ โอเค เอาล้มเลยแล้วกัน แต่ เฮ้ยคนนั้นจุดเฮ้ยคนนั้นแกะโทเทมผมจบเกมได้เนี่ย อ้อมมาช่วยแน่เลย เขาต้องอ้อมมาแตะคนนี้ปะ สตีฟอะ โหคิดเยอะไปเขาน่าจะเลาะซ้ายไปเลยอะแกเขาไม่น่าอ้อมมาหรอกน่าจะวิ่งไปแตะเลยอะ นั่นแหละวิ่งไปแตะคนล้มล่าสุดอะ ผมคิดเยอะไปอะ โอเค คนนี้ยังโคมไม่เสร็จ ผมจบเกมได้นะผมไม่จำเป็นต้อง แขวนแล้วอะ ตายยากสวย โอเคไปปั่นเครื่อง ฮะ What แตะปะตีเลย <laughs> เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเกมอะไรวะ โอเคจบแล้วครับ <laughs> What the fuck เกม <laughs> อะไรวะ ไม่เล่นเกมในรอบ10 กว่าวัน เจอเซอร์อะไรวะเนี่ยมันเพิ่ง re-rank หรอหรือไงอะ ไม่เล่นเกมนานไม่รู้เรื่องเลย มันก็ยังไม่ re-rank นี่ผมก็ยังมาเล่นเป็น rank แดงอยู่เลย หรือว่าเราเผลอคุมเกมไปวะ ผมไม่ได้เล่นนานไงเผลอคุมเกมจัดหรือเปล่าแต่ผมก็ไล่เอ๋อนะผมไม่ได้ไล่ดีอะแสดงว่า timing ผมดีไว้ตาเนี้ย โอเคครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมจนจบนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
Stay strong and fake a smile until I look away.